นี้ครับสวัสดีครับคุณเค
สวัสดีครับพี่แจ็ค
โอ้โหเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณเคจัดมา2เรื่องนะครับเรื่องชั้น7นะครับแล้วก็เรื่องอยากขัดใจ หลอนสนุกเศร้าครบทุกรสทั้ง2เรื่องเลย
โอ้ ครับขอบคุณครับพี่แจ็ค้
โอ นะครับวันนี้เนี่ยคุณเคมาพร้อมกับเรื่องราว ลี้ลับที่ต้องบอกว่าเจอมาเกิดขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเหรอ
วันพุธมั้งพี่น่าจะวันพุธครับพี่แจ็ค
วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับมันเป็นเหตุการณ์ต่อกันนะครับวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์ครับมันเพิ่งจบไปเมื่อวานครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่เมื่อวานสิไม่ใช่เมื่อวานสิว่าวันนี้ตอนเช้าครับพี่วันเสาร์ตอนเช้าใช่
เฮ้ย เฮ้ยถือว่ามันสดๆร้อนๆมากเลยนะคุณเคนะ
ใช่ครับมันก็เฮ้ยผมว่ามันแปลกดีผมเลยเอามาเล่าให้พี่แจ็คฟังแต่ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวสู้เรื่องที่เคยเล่าได้หรือเปล่านะพี่แจ็ค
เออ เรื่องนี้ อุ้ยไม่เป็นไรจะน่ากลัวไม่น่ากลัวนี่ได้หมดเลยเดี๋ยวถามก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง
ใช่ครับเกิดกับผมแล้วก็กับคนอีกมันมีไอเหตุการณ์แรกมันเกิดกับคนเป็น10เลยพี่แต่เหตุการณ์ที่สองเกิดกับผมคนเดียวเนาะ
หรอเออมาเสียงตามสายที่ว่านี้เป็นยังไงฮะคุณเค
ครับ
Live หลอนย้อนหลังสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เริ่มเล่าเลยนะครับพี่เนาะ
ครับได้เลยครับ
คืออยากจะบอกก่อนเลยนะครับว่าบ้านผมเนี่ยเป็นไม่ใช่บ้านผมสิผมทำงานอยู่บ้านนะครับเป็นเปิดสวนสลัดเนาะ
อืม
วันนั้นเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ในสวนตามปกตินั่นแหละครับพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วพอสัก6 โมงเย็นเนี่ยมันก็เริ่มสลัวสลัวแล้วใช่ไหมครับพี่แจ๊ค
อืม
6 โมงเย็นผมก็เหมือนได้ยินคนโวยวายอยู่ไกลๆอะพี่
อา
พอสักพักหนึ่งสัก6:40เนี่ยครับก็มีคนประกาศคือผู้ใหญ่บ้านนะครับประกาศตามเสียงตามสายมาว่า
อา อาๆ
เนี่ยให้คนที่ว่างอยู่คนที่ไม่มีอะไรต้องทำเนี่ยมาช่วยกันหน่อย
อา
เพราะว่าจะให้ไปช่วยตามหาเด็กคนนึงพี่
อา
แล้วคือผมขออธิบายก่อนนะครับว่าเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
มันจะมีสถานที่ที่เรียกว่าวัดห่างพี่ วัดห่างเนี่ยคือมันคือสถานที่ที่เคยเป็นวัดมาก่อนเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะครับพี่
อืม ครับ
ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ส่วนใหญ่ไม่มีใครเข้าไปแตะเลยพี่เพราะว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อา
แล้วอย่างที่สองคือผีจะดุมากทุกที่นะครับพี่
อา ครับ
แล้วคือในหมู่บ้านของผมเนี่ยมันจะมีวัดห่างอยู่วัดหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเป็นป่าหมดเลยนะครับพี่แจ็คผมเคยเข้าไปข้างในเนี่ยครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็ก
เดี๋ยวคุณเค
ข้างในมันจะมี
ผมถามหน่อยว่าคำว่าวัดห่างที่ว่านี้ถ้าผมให้นึกภาพออกเป็นลักษณะของวัดร้างอย่างนั้นเปล่า
ครับพี่แจ็ค มันเป็นวัดร้างพี่แจ็คแต่มันไม่มีคือมันไม่มีรูปร่างของวัดอยู่แล้วอะครับพี่แจ็ค
อา อา
มันจะเป็นแค่เหมือนโบราณสถานนะครับ
อ๋อ
ที่เป็นศิลาแลงตั้งเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับ
โอเค โอเค
แต่
อืม
ครับแต่ว่ามันจะมีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยพี่เป็นหญ้าเป็นอะไรเพราะไม่มีใครเข้าไปครับ
อา อาแถวนั้นจะเรียกว่าวัดห่าง
ใช่ครับพี่
อาๆๆๆๆครับ
ต่อเลยนะครับ
อืมได้เลยครับ
แล้วคือหมู่บ้านของผมเนี่ยมันจะมีวัดห่างอยู่วัดหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็มีมานานแล้วตั้งแต่ตาผมเป็นเด็กอะครับก็ยังมีมาก่อนแล้วเนี่ยคือต้องนานมากๆอะพี่ แล้วคือหน้าวัดห่างเนี่ยมันจะมีลานกว้างๆที่เป็นสนามหญ้าครับ
ครับ
ซึ่งเวลาถ้ามีงานอะไรเนี่ยเขาก็จะมาจัดงานกันตรงหน้าวัดห่างเนี่ยแหละ หรือว่าถ้าในกรณีที่ไม่มีงานก็จะมีเด็กๆมาเตะบอลมาเล่นกันตรงนี้นะครับพี่แจ็ค
ครับ
แล้วพอมันสุดของสนามหญ้ามันจะเป็นรั้วไม้อะครับรั้วขัดแปะครับเพื่อกั้นไม่ให้คนเข้าไปในวัดห่างพี่
ครับ อืม
แล้วคือวันนั้นเนี่ย ที่ผมรู้มานะครับคือเด็กมาเล่นบอลเด็กผู้ชายอายุน้อยอะครับไป9 ขวบ 10 ขวบเนี่ยมาเล่นบอล
ครับ
แล้วคือมันมีเด็กคนหนึ่งอะที่เตะบอลข้ามรั้วเข้าไปในวัดห่าง
อืม
แล้วคือว่า มันก็ให้เด็กคนเนี้ยเข้าไปเก็บบอลพี่แจ็คเด็กคนนี้ชื่อว่าน้องท็อปนะครับพี่แจ็ค
ครับครับ
คือเพื่อนเขาก็ให้น้องท็อปเนี่ยเข้าไปเก็บบอล แล้วคือเข้าไปเก็บบอลตั้งแต่6:30อะพี่
อืม
6:50ทุ่มนึงก็ยังไม่ออกมาเนี่ยครับ
เฮ้ยเหรอ
ก็เลยว่าเอ้ยใช่ครับพี่เขาเด็กเด็กแถวนั้นก็เลยแบบจะเข้าไปเองก็กลัวไงพี่เพราะว่าผู้ใหญ่ก็กรอกหูเด็กไว้แล้วว่าเฮ้ยผีมันดุอย่างนั้นอย่างนี้ไงพี่
อา อืมๆ
เด็กก็เลยไม่กล้าใช่ไหมครับพี่แจ็ค
ครับ
พอสักพักนึงเนี่ยเด็กก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็มาบอกพ่อบอกแม่ว่าเนี่ยไอ้ท็อปมันยังไม่กลับมาเลยมันเข้าไปเอาบอลเนี่ยแล้วคือมันเริ่มมืดแล้วอ่ะพี่
อืม
พ่อแม่เขาก็แบบกังวลใจก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่ายังไงก็ได้ให้ขอแบบเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยนะมาช่วยกันตามหาลูกเขาให้หน่อยเนี่ย
ครับ
ซึ่งเวลามารวมกันเสร็จเนี่ยพี่มันทุ่มครึ่งมันเกือบ2 ทุ่มมันมืดมากแล้วนะพี่แจ็ค
อืมๆ
แล้วคือแบบพื้นที่อยากบอกว่าพื้นที่วัดห่างเนี่ยมันไม่ค่อยจะกว้างเท่าไหร่ครับพี่ประมาณ
ครับ
50-60 ตารางวาประมาณนี้ครับแต่ว่ามันรกพี่มันรกมากๆครับ
ครับ
แล้วคือผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยก็จะมีไฟฉายฮันเตอร์8 ท่อนนะพี่เคยเห็นว่าที่มันเป็นสว่างๆอ่ะ
อาๆ อือๆๆๆ
คือคนถ้ากระบอกก็สาดไปสาดมาพี่
ครับ
คือเดินวนอยู่แบบทั่ววัดแบบหน้ากระดานนะพี่กวาดอ่ะไม่เจอน้องพี่ยังไงก็ไม่เจอผมเดินเป็นโหเป็นครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอ
อา ครับ
แล้วคือแบบสักพักนึงก็ออกมารวมกันที่ลานนี้ใหม่แล้วก็มาคุยกันว่าจะเอายังไงดีจะบอกตำรวจไหมหรือว่าจะยังไงเนี่ยแหละครับพี่
อืม
แล้วคือ มันก็มีคนทรงอะพี่ของหมู่บ้านนะครับเป็นยายแก่ๆครับเขาก็จุดธูปขึ้นมา15
ครับ
ดอกแล้วก็ไปปักใต้ต้นโพพี่
อืม
แล้วเขาก็ไปเอาเหล้าขาวที่ไหนไม่รู้พี่มาเทที่ใต้ต้นโพนั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็บุแล้วก็แบบเหมือนคุยกับต้นไม้อะบูอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อา
แล้วก็บอกแกก็บอกไปหาใหม่ ครับพวกผมก็เดินหน้ากระดานกันเรียงเข้าไปใหม่พี่
ครับ ครับ
พอพวกผมเดินเข้าไปถึงตรงที่มันเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนฐานของ อุโบสถเก่าอะพี่ซึ่งมันมีแต่ฐานเป็นศิลาแลงนะครับ
อืมๆ ครับๆ
พวกผมก็เจอน้องท็อปแบบพี่นั่งอยู่พี่แจ็คลองจินตนาการนะครับพี่
อา
นั่งยองๆครับหันหลังให้เราอะ
อา อา
แล้วก็ปากเหมือนเคี้ยวอะไรสักอย่างเยิ้ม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 ไงพี่
อา
แล้วพอสักพักทุกคนก็สาดไฟเข้าไปใช่ไหมพี่
ครับ
น้องเขาก็หันหน้ามาแล้วก็หัวเราะยิ้มมาพี่แบบเฮ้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 อย่างเงี้ยพี่
อา เฮ้ย
แล้วสักพักนึงแบบอย่างนั้นอ่ะแล้วสักพักคือทุกคนไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้วพี่ก็ปล่อยน้องหัวเราะอย่างนั้นอ่ะสักพักนึงแล้วก็ชักลงไปเลยพี่ชักแบบดิ้นอ่ะดิ้นงอแล้วก็ทุกคนก็แบกน้องออกมา
อา ครับ
ก็ทุกคนก็คิดว่าเอ้ยมันจบแล้วไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมพี่
อืม
ก็ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านพ่อแม่น้องแกก็เอาน้องแกกลับบ้าน
ครับ
พอผมกำลังจะหลับพี่เวลาประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละครับ
อา
ผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกแล้ว ว่า ให้ไปตามหาน้องนี่อีกทีนึง
เฮ้ย
คือน้องนี่ออกจากบ้านอีกแล้วพี่
หายอีกแล้วเหรอ
คือ หายอีกแล้วพี่แล้วคือแบบ
เออๆ
ผู้ใหญ่ทุกคนนะพี่แบบมารวมกันที่ไอ้วัดเนี่ย
ครับ
โดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยพี่คือผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ประกาศนะว่าแบบต้องไปเจอกันที่ไหนอ่ะ
อา ครับ
แต่แบบทุกคนมารวมกันแต่คราวนี้มาเยอะกว่าเดิมพี่มาอุ้ย
อา
เสียงอะไรวะคือมาแบบ
อา
10 กว่าเลย10 กว่าเกือบ20เนี่ยพี่
ๆครับ
แล้วก็แบบตามหากันเหมือนเดิมพี่หายังไงก็หาไม่เจอพี่
อืม
จนยายเนี่ยต้องมาทำพิธีอีกรอบอะครับจุด ธูปอีก15 ดอกพี่แล้วก็เทเหล้าขาวลงพื้นแล้วก็คุยกับต้นไม้เนี่ยอีกรอบหนึ่ง นะครับ
โอ๊ยเดี๋ยวๆๆๆแป๊บหนึ่งคุณเคเสียงอะไรอะ
สักพักหนึ่ง
นกใช่ไหม
เสียงอะไรก็ไม่รู้พี่
นกไหม
จากทางผมครับอะไรไม่รู้พี่
ผมว่านกเดี๋ยวสิฟังก่อนสิฟังก่อน นก นกกลางคืน
มันเป็นเสียงนกพี่นก
เออนกกลางคืนโอเคโอเค
โอ้ย
อืมอืมอืม
นะถึงไหนแล้วผมลืมแล้วเนี่ย
<chuckles> คือทุกคนตอนเนี้ย ออกมาตามหาคือรู้เลยว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยจะต้องมาที่วัดวัดร้างเนี้ย
ใช่ใช่คือทุกคนมารวมกันที่วัดนี่โดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยนะพี่
เออ ครับ อ้อ
แล้วพวกผมก็สาดไฟฉายเดินเหมือนเดิมครับพี่แต่ก็ไม่เจอเหมือนเดิมครับ
ๆครับ อืม
จนคุณยายเนี่ยต้องทำพิธีอีกรอบหนึ่งอะพี่จุดธูปอีก15
อ้อ
ดอก
ครับ
แล้วก็เอาเหล้าขาวเทลงต้นไม้เหมือนเดิมแล้วก็คุยกับต้นไม้เหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ
อ้อ
แล้วพวกผมก็หาเจอที่เดิมเลยพี่แต่คราวเนี่ยพี่แจ็คลองจินตนาการดูนะพี่ว่าผมเจอน้องยังไงอ่ะ
อ้อ อาๆ
คือน้องท็อปเนี่ยเป็นเด็กอายุประมาณ10 ขวบนะพี่
อืม
พี่แจ็คเคยดูหนังโบราณไหมอ่ะที่เขานั่งอ่ะแล้วคือขาข้างหนึ่งอ่ะเหมือนนั่งขัดสมาธิ
อุ๊ย
แต่ขาข้างหนึ่งหย่อนลงไปที่พื้นนะพี่คือแกนั่งที่สูงอ่ะ
อืม อา
แล้วมือข้างหนึ่งนะพี่แกก็เอาไปวางไว้ที่หัวเข่า
ครับ
นะครับ ปากแกคาบบุหรี่ใบตองอะพี่แต่ไม่ได้จุดนะ
เฮ้ย อา
คาบอยู่ แล้วก็แกก็แบบโยกเล็กๆกับพี่แกไม่มองหน้าเลยนะครับอย่าโยกนิดนึงโยกไปโยกมาเนี่ย
ครับ อา
สักพักแต่ก็ตอนนั้นก็ทุกคนเห็นแต่ทุกคนไม่กล้าเข้าเลยนะพี่ ไม่กล้าเข้าไปเลยแล้วคือแบบน้องก็โยกสักพักน้องลุกขึ้นยืนพี่
ครับ
แล้วก็พยายามเหมือนพยายามตั้งวงลำจะลำอะพี่
อื้อฮือ
สักพักหนึ่งน้องก็พูดอะไรไม่รู้พี่งึมงำแบบฟังไม่รู้ความอะมันเบามากอะครับ
ครับ
แบบมึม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 แล้วน้องก็ค่อยๆลำอะพี่แล้วก็เสียงค่อนข้างจะดังขึ้นดังขึ้นจนผมจับใจความได้พี่ พี่แจ็คผมได้ยินเสียงปุ๊บผมนี่ขนลุกจากเท้าขึ้นหัวเลยพี่
เออ
พี่แจ็คลองฟังทำนองมันนะพี่
เออเออ
ทำนองที่น้องพยายามพูดอะคือเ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 อ
อา
เอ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 เนี่ยพี่แล้วคือผมมองไปทางเพื่อนผมอะที่ไปด้วยกันเนี่ยผมถามมันว่ามึงคุ้นไหม
เออ ครับ
พี่ไอคนเนี่ยไอคนที่ผมถามมันเนี่ยมันเป็นพี่ก็ผมก็เคยเล่าไว้แล้วว่าผมเป็นนักดนตรีเก่าใช่ไหมพี่
ครับครับ
ไอ้นี่มันเป็นมือกลองของวงดนตรีพื้นเมืองพี่
อา
ซึ่งเพลงที่น้องท็อปเนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ยพี่ มันเป็นเพลงที่ภาคเหนือใช้ประกอบในพิธีฟ้อนผีมดเลยพี่
อุ๊ยเหรอผีมดนึกถึงเรื่องป้าแมวเลยอะเออ
ครับคือ ใช่ ใช่คือมันเป็นเพลงฟ้อนผีมดพี่
อืม เออ
ซึ่งผมบอกตรงๆเลยนะพี่ว่าเพลงฟ้อนผีมดอ่ะจะไม่มีการเอาเข้าไปสอนในระดับประถมแน่ๆพี่
ครับ
มัธยมก็ไม่มีพี่
อา
ซึ่งมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างพิเศษอ่ะพี่เวลาจะใช้ในงานที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ
อาๆ
ผมเครื่องตอนนั้นก็ทุกคนก็ปล่อยน้องลำไปงั้นนะพี่แล้วก็เวลาทำนองมันลงน้องก็กระทืบเท้าเอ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 ตึงเนี่ยพี่ตึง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 คือไม่มีใครเข้าเลยน้องก็ลำอยู่นาทีประมาณนาทีกว่าๆนะพี่
อา ครับ ครับ
สักพักน้องก็หยุดพี่
อา
น้องหยุดปุ๊บน้องก็ชี้หน้ามาทางพวกผมอะทุกคนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่า ผมพูดเป็นภาษาเหนือได้ไหมพี่
อาๆได้ๆๆ
เขาพูดว่า กูอยู่นี่มาเมินจัดนักแล้ว
อา
ไอ้น้อยนี่มาเหี่ยวใส่หัวกู
โอ
มา
้
ฮักควายสะตวงกู
อา
กูจะเอามันไปอยู่ตัวกูจะเอามันไปอยู่ตัวกูจะเอามันไปอยู่ตัวพี่เขาพูดอย่างเงี้ยคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือ
อา
เขามาอยู่นี่มานานแล้ว
ครับ
ไอ้เด็กเนี่ยมาเยี่ยวใส่หัวเขา
อืม
แล้วมาหักควายสะตวงเขาเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะพี่
อือๆๆ
เขาจะเอาเด็กเนี่ยไปอยู่ด้วยสักพักหนึ่งไอ้น้องเนี่ยน้องท็อปเนี่ยก็ชักเงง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 ลงไปเหมือนเดิมพี่
ครับ โอ๊ย
โอเคก็เอากลับบ้านคือทุกอีกวันหนึ่งมาคือวันพฤหัสแล้วนะพี่
อา ครับ
วันพฤหัสมา ทุกคนมาทำพิธีขอขมาพี่ ทุกคนมาทำพิธีขอขมาใหญ่เลยนะครับพี่
อืมอืมๆ
แล้วคือทุกคนเนี่ยก็เรียกไอ้น้องท็อปเนี่ยมาถามว่าเองเนี่ยทำอะไรมา
ครับ
แบบคั้นเลยพี่ว่าน้องทำอะไรมา
อืม
เขาก็บอกตอนที่เขาไป เขาเรียกว่าอะไรอะตอนที่เขาไปเก็บบอลเนี่ย
อืม
เขาก็ไปเก็บบอลใช่ไหม แล้วเขาปวดฉี่พี่
อา
ก่อนเขาจะฉี่เขามองไปทางซ้ายอะตรงฐานของอุโบสถอะพี่
ครับ
มันจะมีสตวงพี่แจ็ครู้จักสตวงไหมพี่ มันจะเป็นเหมือนกาบกล้วยอะพี่เวลาคนภาคเหนือมันจะมีความเชื่อเวลาถ้าเราเจอผีทักหรือเราเจออะไรอะคนจะทำเนี่ยแหละคือเอากาบกล้วยมาห่อเป็นสี่เหลี่ยมพี่แล้วก็เอาไม้ขัดขัด
อืม อา
ข้างในสตวงมันจะมีคนเป็นรูปปั้นคนจากดินเหนียวอะพี่
อา
รูปปั้นควายจากดินเหนียวนะครับ
อา
มีหมากมีพลูมีข้าวเหนียวมีผ้าแดง
ครับ
มีดอกไม้นะครับมีแล้วก็มีพวกไอ้ทั้งหลายข้าวตอกดอกไม้อะพี่
อาๆ คล้ายๆกับที่ใส่เครื่องเส้นตามที่เราเข้าใจเปล่า
ซึ่ง ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้นพี่
เออๆๆๆๆ
แล้วคือพวกผมไปดูอะพี่ผมก็ถามว่าเนี่ยแล้วทำไมมันถึงเกิดเรื่องพวกนี้
อา
แกก็บอกว่าเนี่ยแกตอนแกจะฉี่อะแกมองไปเห็นไอ้สตวงเนี่ยพี่ แล้วแกเห็นควายในสตวงที่มันเป็นควายดินเหนียวอะ
อา
แกก็ไม่รู้แกก็หยิบมาเล่นพี่หยิบมาเล่นอะในเวลาที่แกหยิบเล่นแกก็ยืนฉี่ด้วยอะพี่
โอ้ ครับ
ยืนฉี่ด้วยเล่นด้วยอะแล้วคือแบบแกทำคอควายหักอะพี่
โอ๊ยครับ
แล้วแกก็โยนกลับไปอยู่ในสตวงเหมือนเดิมแล้วแกก็ยืนฉี่ต่อเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็ถามว่าเอ้ยไปฉี่ตรงไหนเนี่ยแกก็ชี้ไปที่แกชี้ไปพี่แจ็คมันเป็น
อา
พื้นที่เรียบๆนะแต่มันมีเนินดินสูงขึ้นมาหน่อยนึงประมาณ 30 เซนประมาณเนี้ยครับพี่แจ็ค
ครับ
ซึ่งแบบพวกผมก็ไปทำพิธีขอขมากันตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
ทุกอย่างก็จบไปละ พอวันพฤหัสกลางคืนนะครับพี่แจ็ค พอวันพฤหัสกลางคืน เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผมคนเดียวนะพี่
อา
ผมฝันพี่
อา
ผมฝันว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งแก่ละ ใส่ชุดเหมือนชุดโบราณแต่ขมุกขมอมหน่อยนึงครับพี่แจ็ค
ครับครับ
บอกว่า ตัวพ่อมาคือตามพ่อมาเนี่ยพี่
อืมๆ
ผมก็ตามแกไปพี่คือแกพาผมไปที่ไอ้วัดเนี่ยวัดห่างเนี่ย
อืม
แล้วก็นั่งอยู่ที่ที่ไอ้น้องท็อปมันนั่งอะพี่
ครับ
แล้วก็ชี้ไปที่ไอ้เนินที่ไอ้น้องท็อปมันฉี่อะพี่
เออ
แล้วก็บอกว่ากูอยู่นี่มานานจักนักแล้ว
อา
กูบ่มีที่อยู่บ่มีไม่มีใครเอากูขึ้นไปเลย
อา
มึงช่วยกูได้ไหมแล้วเขาก็บอกเนี่ยพี่
อา
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นคือผมไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะพี่คือผมคิดว่าเฮ้ยเราเจอเหตุการณ์แล้วเราเก็บไปฝันหรือเปล่าเนี่ยพี่
อื มๆๆ ครับ ครับครับ
พอ วันศุกร์เมื่อวานเนี่ยแหละพี่
อืม
กลางคืน ผมก็ฝันอีกพี่แต่คราวนี้เขาก็พาผมไปปกตินั่นแหละ
ครับ อืม
แล้วก็พูดเสียงดังมากเลยพี่บอกว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูอยู่ตรงนี้มึงเอากูขึ้นไปได้ไหมมึงเอากูขึ้นไปได้ไหมพี่
อืม
แล้วคือแบบ พี่รู้ไหมผมทำไง
อืม
ผมตื่นเช้ามาพี่วันเสาร์เมื่อเช้าเนี่ยผมแบกจอบไปเลยพี่
ครับ
ผมไปขุดมันในเนินนั่นน่ะ
อา
ผมขุดไปไม่ลึกพี่ปกติเราขุดดินอ่ะมันจะต้องดังเสียงดังปึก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 ใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
พอผมขุดไปได้สักพักหนึ่งเสียงมันจากปึกปึกกับพี่มันดังโผล่เนี่ย
หือ
พี่แจ็คผมก็เอามือเขี่ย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 พยายามเอาจอบเอาอะไรเขี่ยดูออกพี่
อืม เออ เออ
มันเป็นหม้อพี่มันเป็นหม้อเก่าเก่าเก่ามากสีดำใบหนึ่งพี่
เออ เออ
มีผ้าสีขาวน่าจะเคยมัดไว้แต่ตอนนี้เชือกมันน่าจะหายละลายไปหมด๊แล้วมั้งไม่รู้พี่
โอ ยอาๆ
แล้ว พี่มันความซวยหรือผมคงซวยแหละพี่
อืม
ผมสับแรงอ่ะ แล้วจอบผมอ่ะมันไป
ครับ
ทำให้ไอ้หม้อเนี่ยมันแตกพี่
ครับ
แล้วคือผมเห็นของข้างในมันเป็นห่อผ้าขาวม้าสีขาวกับแดงสลับกัน
อา
พี่ ผมชั่งใจโคตรนานเลยพี่กว่าผมจะทำอะไรต่อไป
ครับ
คือผมนั่งอยู่สักพักหนึ่งผมดึงออกมาดูพี่ผมเทเลยนะ
อืม
เทมาดูหมดอะ พี่แจ็คว่าผมเจออะไรพี่
เจออะไร
ผมนี่ขนลุกจากเท้าขึ้นหัวเลยพี่
อา
มันเป็นเศษโครงกระดูกของคนนะพี่
เฮ้ยบ้า
จริงพี่
เหรอ
จริงครับมันเป็นเศษทำไมถึงรู้ว่ามันเป็นเศษกระดูกของคนใช่ไหมพี่
เออ
คือมันมีเศษของฟันกรามพี่
ๆครับ
เศษของกระดูกหน้าขาเศษของหัวกะโหลกพี่ บางคนตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงแต่งหรือเปล่ามึงตั้งหรือเปล่าพี่แจ็คผมมีรูปให้พี่แจ็คพี่
เออ อุ๊ยหมายถึงว่าเราถ่ายรูปไว้ด้วยเหรอ
ผมถ่ายรูปผมขุดพี่ผมถ่ายรูปทุกอย่างไว้หมดครับ
โอ้โฮ
ผมบอกเลยเดี๋ยวผมส่งให้ดูพี่เดี๋ยวหลังจากเดี๋ยวจะดูเลยไหมเดี๋ยวผมส่งให้ดูเลยก็ได้
เออ อาส่งมาที่ inbox เพจก็ได้ครับอืมอยากเห็น
ครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมดู
เดี๋ยวผมถามก่อนคุณเครูปนี้เนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ได้ไหมเอาที่คุณเคสะดวก
ได้พี่ได้เผยแพร่ไปเลยก็ได้ครับคือ
ได้เลยเหรอ
ครับ
อา
คืออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมเจอบอกว่าแบบเฮ้ยแต่งเรื่องหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้เยอะพี่
อา อื มๆๆ
วันนี้มาผมมีหลักฐานละมา
โอ้โฮเฮ้ย โอเคคุณ
ใครว่าผมแต่งเรื่องนะพี่บอกให้เขาทิ้งที่อยู่ไว้ด้วยผมจะส่งกระดูกผ่าน
อา ครับ
EMS ไปให้เลยพี่
<chuckles> เฮ้ยไม่ต้อง <chuckles> แหมส่งกระดูก EMS ไปเลย EMS <chuckles> ไปเลยเหรอเออนะฮะ
เดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมก็ลองส่งนะครับพี่
อืมได้
แจ็คดู ผมส่งไปแล้วนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ผ่านของเพจนะ
ที่เพจเนาะ
ครับ
อา
กำลังส่งไปครับส่งไปแล้วเนาะเรียบร้อยครับพี่แจ็ค
โอเค
เนี่ยพี่แจ็คผมก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ผมก็ห่อไอ้กระดูกเนี่ย <laughs> เอาย้ายไปใส่อีกไหหนึ่งที่มันไม่แตกของผมอะผมกลับบ้านไปเอาไหมาใส่
อา ครับ
<coughs> เสร็จแล้วผมก็เอาไปวัดพี่พระบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์
อืม ครับ
พระช่วยไม่ได้ พี่ผมก็ต้องแบกไหกลับบ้านดิ
อา
ซึ่งตอนเนี้ยไอ้กระดูกเนี่ยก็อยู่ที่สวนผมเนี่ยแหละ ผมเอาไว้อยู่
อ้อทำ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ไป ทำพิธงพิธีอะไรอย่างงี้เหรอเก็บไว้ก่อน
ยังครับพี่ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ผมเนี่ยครับห่อผ้าไว้กับอยู่ในไหใหม่
ไม่กลัวเหรอ
มัน กลัวถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวนะพี่แต่ผมว่าผมเอาเขาขอให้ผมแค่เอาขึ้นมาเขาไม่ได้บอกให้ผมทำยังไงต่อไงพี่
อาๆครับ
ผมก็เลยบอกคิดว่าเฮ้ย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมก็เอาศาลมาตั้งให้เขาอยู่ตรงนั้นไปเลยก็แล้วกันนี่เนาะ
อืม
ก็แล้วแต่เขาเดี๋ยวเขาก็มาบอกผมเองถ้าเขาจะมานะพี่
โอ้โฮเฮ้ยเฮ้ยกระดูกเก่าว่ะ
ผมบอกมันเก่า
กระดูก กระดูกดำแล้วนะเออ
จริงๆที่เก่าแบบ
กระดูกมัน
มันโคตรเก่าเลยพี่
โอ้มันเก่าฮะมันไม่ใช่กระดูกใหม่ๆนี่คือกระดูกแบบมันดำแล้วนะ
มันผมยังบอกว่ามันเป็นกระดูกเก่าพี่เก่าแบบเก่ากึกเลย
เออ นี่คือที่เราขุดมาจากตรงฐาน ที่ว่าเป็นโบสถ์เก่าถูกไหม
ครับพี่มันเป็นข้างๆพี่มันไม่ใช่ฐานมันเป็นข้างๆนะครับ
ใกล้ๆอืมอืม อ่า
คือมันไม่ได้ลึกมากพี่มันเป็นเนินขึ้นมาครับแล้วคือมันไอ้ไหเนี่ยมันโผล่พ้นดินมาหน่อยหนึ่งแล้วอะพี่
ครับ ไอ้ไหที่แตก
คือแทบไม่สังเกต
เดี๋ยวนะไอ้ไหที่แตกนี่คือไหเก่าส่วนไอ้ไหสีน้ำเงินนี่คือไหใหม่
ไหเก่าพี่ ใช่พี่คือไหผมเองผมเอากลับเอามาเอาจากบ้านมาแล้วไอ้กระดูกที่ผมถืออยู่เนี่ยพี่มันเป็นกระดูกช่วงเชิงกรานนะพี่ช่วงที่ต่อระหว่างข้อขากับเชิงกรานนะครับ
โอ้โห อืม ครับ เออ ทีนี้เนี่ย โอ้โหแล้วเราจะรู้ไหมว่าอันเนี้ยเป็นของใครอะไรยังไง
ผมว่าไม่น่าจะรู้แหละพี่นอกจากไปแจ้งตำรวจหรือว่าให้แบบพวกที่เขาพิสูจน์ได้แต่มันกระดูกมันเก่ามากเลยนะพี่
เออ โอ้โห มันเก่า มันเก่ามากน้องวิวี เอาลงเพจลูก3รูปลงได้หมดเลยนะฮะ
ครับลงได้หมดเลยครับพี่
คุณเค โอเคแล้วก็ บอกว่าเป็นรูปจากเรื่องเล่าของคุณเคนะครับเรื่องของเสียงตามสาย นะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้น้องวีวีลงไม่ต้องใส่โลโก้อะไรอุ้ยโทษลูกไม่ต้องใส่โลโก้อะไรนะครับให้คุณผู้ชมผู้ฟังเอาไปดูนะครับสิ่งที่คุณเค
ครับ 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 อีกรูปหนึ่งที่ผมส่งให้พี่แจ็คนี่เป็นรูปอันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับ
อืม อืม
อันนี้ขอเป็นศาลาที่เรื่องก่อนเรื่องของน้องหยกเนาะผมส่งให้พี่แจ็คดูละ
อ๋อได้โอเคโอเคเอาแค่เฉพาะในส่วนของไหนะลูกนะแล้วก็ในส่วนของศาลาอ๋อศาลานี้เหรอ
ศาลานี้เลยพี่
โอ้โห
เมื่อก่อนมันจะมีต้นฉำฉา
อ่า
พี่จะสังเกตมันมีแต่หญ้ามันไม่มีคนไปนั่งหรอกพี่ศาลาอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอันนี้ลูกสามอันนี้ เออ นะฮะต้นฉำฉาที่ว่านี้คือไอ้ที่มันยืนต้นตายข้างๆศาลาป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้ต้นดอกคูณมีต้นฉำฉาโดนฟ้าผ่าตายไปแล้วครับ
อ่า อ๋อ อ๋อเออเออ นี่คือศาลารอรถ
มันเป็นศาลาพักอะพี่ศาลาพักแต่ไม่เคยมีใครมาพักเลยนะพี่
เออมันเป็นที่ศาลาพักจริงๆอะแต่มันแบบว่าสภาพไม่น่าพักอ่ะ เออมันไม่น่าพักอ่ะ เออนี่คือศาลาเรื่องของอย่าขัดใจ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมที่น้องหยกเขาโทษนะฮะมา ตรงนี้เลย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับที่น้องพี่เห็นป้ายที่มันเป็นสีน้ำเงินนั่นไหมอะ
โอ้โห อ่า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 
ตรงนั้นแหละครับลุงโก้กับน้องหยกก็ตรงนั้นแหละครับพี่
โอ้โหเฮ้ย มันยังอยู่อย่างนี้เขาก็ไม่รื้อทิ้งเนาะ
ผมใครไม่กล้าหรอกพี่
ครับ
ผมไม่ขี่อันนี้คือผมไปถ่ายตอน10 โมง 11 โมงอ่ะถ้าสัก5
อ่า
โมงนี่ไม่มีใครไปแล้วครับพี่
ดูแค่10 โมง 11 โมงที่คุณเคถ่ายมาถนนมันยังเปลี่ยวเลยเนี่ย
ใช่ทางขวาที่เส้นใหญ่นั่นคือทางไปบ้านน้องหยกนะครับ
อ่า หรอ โอ้โอ้ขอบคุณมากคุณเค เท่ากับว่าตอนนี้ณเวลานี้ณตอนนี้กระดูกที่คุณเคว่าคุณเคขุดได้เนี่ย
ครับ
อยู่ที่บ้านคุณเค
อยู่ที่ผมเนี่ยแหละพี่
แล้วคุณเคจะเอาไปทำอะไรต่อ
ถ้าพี่แจ็ค <laughs> ก็เดี๋ยวลองคิดดูอีกทีหนึ่งพี่อาจจะตั้งศาลหรือว่าอาจจะเอาไปลอยอังคารหรืออาจจะเผาก็แล้วแต่เดี๋ยวแล้วแต่พ่อหนานแล้วแต่พระอีกทีนึงครับ
เออลองปรึกษาคนที่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับผู้ใหญ่หรือไม่ก็พระดูว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้คือแน่นอนว่าการที่เด็กคนหนึ่งมีอาการแบบนี้ได้เรื่องนี้ผู้ใหญ่จะต้องรู้กันเยอะถูกไหม
ครับ
แล้วเรื่องของการที่เขาฮัมเพลงเพลงหนึ่งออกมาซึ่งเป็นเพลงฟ้อนผีมด พูดถึงผีมดก็นึกถึงเรื่องป้าแมวที่เคยเล่าก่อนหน้านี้เอาไว้หลายคนน่าจะได้ฟัง นะครับผมขอทำนองที่น้องอายุ10 ขวบคนเนี้ยอยู่ๆเขาฮัมออกมาอีกทีได้ไหมคุณเค
ได้ครับพี่ มันเป็นลองฟังนะครับแรกๆมันจะเป็น เอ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  เอเอ เอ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  เอ เอพี่แล้วเขาก็ฟ้อนของแกไปเรื่อยๆแล้วก็ แบบกระทืบเท้าไปด้วยฟ้อนไปด้วยมันก็น่ากลัวนะพี่
นะฮะเด็ก10 ขวบซึ่งเขาไม่มีความรู้เรื่องของดนตรีเพลงฟ้อนผีมดอย่างแน่นอน
ครับ
เออ โอ้เฮ้ย <laughs> เออเสียงตามสายที่ว่านี้คือมัน
เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศที่ว่าให้ไปช่วยตามหา
มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยคือต้องบอกว่าตามชุมชนตามหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีเสียงตามสายถูกไหมเวลา หมู่บ้านมีอะไรเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนที่เป็นโฆษกเขาก็จะประกาศเสียงตามสายเสียงผ่านลำโพงเนี่ยนะครับเรียกประชุมหมู่บ้านหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่ใช่ครับเวลามีอะไรเขาก็จะประกาศกันเนี่ยครับพี่แจ็ค
นะฮะโอ้สนุก ตื่นเต้น
อยากได้กระดูกบอกนะพี่ผมรู้ที่อยู่พี่แล้วเดี๋ยวผมส่งไปให้สักชิ้นก็ได้
ผมถามคำเดียวว่าผมจะเอามาทำไม <laughs> ไม่เอาเอาไปทำ พิธี ทางศาสนาเอาไป นะเอาไป ทำพิธีกรรมทางนั่นแหละอะไรก็ว่ากันไป เราไม่รู้ไงว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรยังไงแต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยนะครับถ้ากระดูกถูกเก็บไว้ในไหอะไรอย่างนี้แน่นอนว่าเขาอาจจะ เคยถูกทำพิธี นะครับฌาปนกิจอะไรมาแล้วแล้วก็เอากระดูกเนี่ยมาฝังในสมัยก่อนเขาอาจจะไม่มีการลอยอังคารแล้วก็ทางฝั่งทางนู้นด้วยไม่มีทะเลให้ไปลอยหรอกครับถูกไหม เขาอาจจะใช้วิธีการเอากระดูกเนี่ยมาฝัง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ากระดูกนี้เนี่ยมันถูกฝังมานานขนาดไหนแล้ว
ครับ ครับ พี่แจ็คตอนที่ผมขุดแล้วแบบผมรู้ว่าผมทำคือปกติตามที่เราดูหนังไทยอะพี่
เออ ครับ อ่า อ่า
ถ้าหม้อมันถูกปิดปากแล้วมัดผมคิดในใจคือมันต้องโดนผนึกวิญญาณไว้อะ
ใช่ อ่าอ่า
แล้วคือผมเอาไปจอบไปทำไหเขาแตกเลยพี่
อ่า อ่า
คิดในใจตอนนั้นนะพี่โอ้ย
ครับ
ชิบหายแล้วเนาะ
อ่า
แต่คือมันก็ไม่เป็นไรมันก็ยังอยู่ได้ถึงวันนี้คืนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะพี่คืนนี้เป็นคืนแรกที่จะได้นอนหลังจากไปขุดเขามานะ
แต่ผม อืม เหรอแต่ผมว่านะเท่าที่ดูไหนะคุณเคนะ
ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่เป็นการสะกดวิญญาณหรือว่าอะไรมันเป็นการห่อด้วยผ้าขาวซึ่งแน่นอนว่ามันเหมือนมีการเผามาแล้วอะแล้วก็เอากระดูกส่วนเนี้ยเอามาฝัง
ครับ
ไม่ได้เป็นการเผาคือถ้าเผาเนี่ยมันน่าจะมี ลักษณะของอักขระผ้ายันอะไรก็ตามแต่ที่ดูแล้วเนี่ยเป็นการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างมาแต่เนี่ยมันไม่มี
ครับพี่
คิดในแง่ดีว่าเนี่ยอาจจะเป็นแค่ โครงอย่าเรียกว่าโครงกระดูกมันไม่ได้เป็นโครงขนาดนั้นชิ้นส่วนกระดูก
มันเป็นเศษพี่
ที่ผ่านการฌาปนกิจ มาแล้ว และก็คนสมัยก่อนอาจจะเอาใส่หม้อดินใส่ไหเนี่ยมาฝังเอาไว้ตามวัดตางๆสมัยก่อนนี่มันเป็นวัดไงถูกไหม
ค่รับ ครับ
นะฮะน้องวิวีเอาลงยังลูกน้องวิวีเอาลงที่เพจเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ www.facebook.com/theghostradio คุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคุณผู้ฟังนะครับเพราะว่ารูปนี้เนี่ยคุณเคเขาอนุญาตให้เอาลงเพจได้ นะฮะ เป็นเรื่องเล่าของคุณเคนะฮะขอบคุณมากๆคุณเคเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นอีกแล้วนะกลัวจังเลยอ่ะ
ครับพี่ ครับ <laughs>
คุณเคเป็น
ครับพี่ผมก็พยายามเรียบเรียงมาให้พี่แจ็ค ให้มันเข้าใจนั่นแหละ
คนที่พูดเร็วเล่าเร็วแต่ฟังรู้เรื่อง
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากๆที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับเรื่องที่ 4ของเราในค่ำคืนวันนี้เรื่องที่บอกว่าเสียงตามสายนะครับ
ครับพี่
โอ้ขอบคุณมากๆครับคุณเคครับ
ครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าอีกนะพี่แจ็คเนาะ
ครับ ได้เลยยินดีเลย
ครับ
โอเคขอให้ไม่มีอะไรก็แล้วกันกับเหตุการณ์นี้นะ
สาธุครับพี่ถ้าไม่มีผมก็โทรหาพี่แจ็คนี่แหละครับ
โอเค ได้เลยครับคุณเคยังไงขอบคุณมากๆครับ
ครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว